อ๋ออ๋ออ๋อจริงสิ จะมาที่นี่ได้ยังไงกันนะฮะ แถมยังรู้ว่าข้าอยู่ที่นี่อีก
ที่ข้าพบท่านเป็นความบังเอิญ ข้าตามหาท่านไปจนถึงจงหยวน พูดไปแล้วก็บังเอิญนะ หลายวันก่อนบังเอิญพบกับพวกเย่เหล่าซาน พวกเขาบอกว่าจะจัดงานชุมนุมยุทธภพ แถมยังจอมยุทธทั้งแผ่นดินต่างก็มาอีกด้วยอะข้าคิดถึงท่านที่ชอบมาร่วมงานครึกครื้น จากนั้น ข้าก็ได้เดินตามพวกเขามาตลอด <laughs> ท่านก็รู้ว่าข้าเป็นเด็กสาวคนหนึ่ง แถมยังขึ้นไปวัดเส้าหลินไม่ได้ ดังนั้นข้าก็เลยอาศัยอยู่ในบ้านไม้หลังนี้แหละ
อ๋ออ๋อ
รอท่าน
น้องสาวคนดี เพราะเจ้าตามหาข้าระหว่างทางต้องได้รับความลำบากไม่น้อย
ท่านรู้ก็ดีแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ความจริงข้าคิดว่าจะต้องรออีกสักกี่วันกันนะ คิดไม่ถึงว่าข้าออกไปหาผลไม้ป่า กลับเห็นท่านนอนอยู่ตรงนี้ ท่านว่าถ้าไม่เป็นเพราะฟ้าลิขิต จะมีเรื่องบังเอิญอย่างนี้เหรอ แล้วทำไมท่านไม่ตอบอ่ะ หรือว่าท่านคิดถึงพี่มู่อยู่อ่ะ
ความจริงข้าคิดถึงน้องหวานมาก แต่ข้าไม่ควรที่จะคิดถึงนาง
ท่านไม่ต้องอธิบาย รู้แต่แรกแล้วว่าท่านเป็นคนหลายใจที่เจอใครก็รักคนนั้นข้าไม่น่าตุ๋นไก่ให้ท่านกินเลย
เออมีไก่ตุ๋นด้วย <laughs> เยี่ยมมากเลยช่างพิเศษจริงๆ ไม่คิดว่าพอพบเจ้าก็ได้ไก่ตุ๋นกิน
เห็นว่าท่านบาดเจ็บลงนะ ครั้งนี้ก็ถือว่าให้อภัยคนหลายใจอย่างท่าน
อ๋ออ๋อ
อืม
อ๋อ อ๋อ อืมอืมอ๋อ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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้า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 กินเองได้นะไม่ต้องป้อน อืมอืม อืมอืมอืม